สวัสดีค่ะ พี่แตนสุมาลีกันจีนะนะคะ ก็เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านโรงแรม สนามกอล์ฟ แล้วก็อสังหาริมทรัพย์นะคะ คือปกติแล้วตัวเองเป็นคนที่ต้องออกสังคมทุกวันนะคะ แล้วก็ในการออกสังคมนั้นก็ไม่พ้นนะคะ กับเรื่องของการที่จะต้องสังสรรค์ แล้วก็รับประทานอาหารนะคะ
ไว้ปลาหมึกค่ะ
คือแทบจะทุกวันเลยนะคะ ที่เราต้องรับประทานอาหารหลากหลาย แล้วก็พี่เป็นคนที่ enjoy eating มากๆ คือเราก็อดไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะเราอยู่ในวงการนี้มันก็ต้องกิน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 ปัญหาที่ตามมานะคะ ก็คือในเรื่องของส่วนเกินและการที่มีไขมัน นะคะ ก็ผู้หญิงทั่วไปก็สิ่งแรกคือหน้าท้องนะคะ แล้วก็ต้นขา อันนี้เป็นปัญหาที่พี่แตนคิดว่าทุกคนเจอนะคะ ตอนนี้พี่ก็ซีรีส์5นะคะ ปัจจุบันอายุ 54 ปีนะคะ เป็นไปไม่ได้ที่ไม่มีไขมันนะคะ เพราะว่าเราสั่งสมมาเยอะมากเลย แต่สิ่งที่พี่แตนจะต้องดูแลตัวเองนั้นนะพี่แตนจะต้องสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่าอะไรที่เสี่ยงๆนะคะ หรือว่าวิธีการที่เจ็บๆ หรือวิธีการที่ทำอะไรที่มัน ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บแล้วได้ผลทันทีเนี่ย ก็จะกลัวนะคะ พี่แตนก็จะเลือกที่ 1 ปลอดภัย 2 นะคะ ดีต่อสุขภาพ 3 ต้องไม่เจ็บด้วยนะคะ แล้วก็ต้องเป็นตัวที่เรามั่นใจในเครื่องมือแล้วก็ในคลินิกที่เราใช้บริการนะคะ ก็มาพบที่หมอหญิงคลินิกนะคะ ก็คือเครื่อง Coolsculpting ตัวนี้นะคะ ฟังจากหมอแล้วก็คือเป็นเครื่องที่ใช้ความเย็นในการลดไขมัน ซึ่งเป็นอะไรที่พี่แตนชอบมากเลย ปกติเรื่องความร้อนเนี่ยจะกลัว เพราะความร้อนเนี่ยมันอันตราย แต่ตอนนี้คือพอมาเจอเครื่อง Coolsculpting ตัวนี้นะคะ ก็คือแค่ชั่วโมงกว่าๆนะคะ นอนสบายๆ แล้วมีเหมือนอะไรมีอะไรมาเย็นๆ และเรารู้สึกสบายผ่อนคลายนะ อาจจะหลับเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ประสิทธิผลที่เรารู้เนี่ยก็คือว่าในอีก 2-3 เดือนเนี่ยไขมันของเราอ่ะ 25% แน่ๆเลยนะคะ สลายแน่นอน พี่แตนคิดว่าเวลาทำอะไรเนี่ย ทำเร็วๆ และเห็นผลเร็วๆเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เสี่ยงนะคะ ซึ่งเครื่องนี้มีประสิทธิผล มีคนที่ทำแล้วได้ผลมาแล้ว เราก็ศึกษามาพอสมควร แล้วก็ได้รู้ตรงนี้ถึงกล้าที่จะมาทำ Coolsculpting ตัวนี้นะคะ มาใช้บริการที่หมอหญิงคลินิกนะคะ คืออันดับแรกประทับใจก็คือความสะอาดนะคะ แล้วก็การบริการของพนักงานนะคะ น้องๆคือให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีการอธิบายขั้นตอนวิธีการที่ทำให้เราเข้าใจ ระหว่างทำเขาบอกว่าจะมีเรื่องของความเย็นมาก แล้วมันก็ที่เครื่องมันก็จะมีเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็ง เพราะว่าอุณหภูมิมันเย็นมาก อาจจะทำให้หน้าท้องเนี่ยชาหรืออะไร แต่จริงๆแล้วพี่แตนทำไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเรื่องความเย็นนะชอบอยู่แล้ว แต่ถ้าเรื่องความร้อนเนี่ยก็จะกลัวนิดนึงนะคะ ถ้าเย็นๆเนี่ยสู้ตายนะคะ แล้วก็ที่นี่ คือบริการอะไรดีทุกอย่าง คือทำไปทำมาคือไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลย คือหลับไปเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาก็อ้าวเสร็จแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประทับใจในการบริการของที่นี่มากๆค่ะ ก็ต้องรอดูผลต่อไปนะคะว่า พี่แตนทำแล้วจะมีรูปร่างที่ดี แล้วก็มีสุขภาพที่ดีพ่วงเข้ามาด้วยอย่างไรนะคะ อยากจะบอกให้กับสาวๆทั่วๆไปคือหน้าตาของเราก็เป็นส่วนหนึ่งเป็น first impression นะคะ แต่ว่าแต่งหน้าสวยแต่ว่ารูปร่างเราอ่ะไม่ดีอ้วนอะไรเงี้ยก็ทำให้เรากังวลแล้วก็ไม่มีความมั่นใจ เพราะฉะนั้นบุคลิกภาพมันสำคัญนะคะ มันต้องทั้งหมดเลยทั้งหน้าตาและรูปร่าง เรื่องสรีระเรื่องความอ้วนเรื่องไขมันเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่แตนต้องกำจัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เชื่อมั่นนะคะว่าหมอหญิงคลินิกเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้มีบุคลิกภาพที่ดีค่ะ